ไปเรื่องป.ป.ช.ก่อนนะครับดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย
เออเอาเอาวอลเล็ตก่อนใช่ไหม
อ่า
อ่ะเอาวอลเล็ตก่อนอ่ะ
วอลเล็ตก่อนเพราะว่าเป็นเรื่องที่ก็ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร
อ่าได้ ครับ ครับผม
หลังจากรอกันความชัดเจนว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยป.ป.ช.เขาจะว่าอย่างไรเขาจะเตือนอะไรเขาจะมีอะไรมา
อืม ครับ
เป็นโต้ข้อโต้แย้งหรือเปล่า
ครับ
ก็วันนี้เนี่ยป.ป.ช.ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะครับเลขาธิการป.ป.ช.แล้วก็เป็นโฆษกด้วยคุณนิวัฒน์ชัยเกตมงคล
ครับ
นะครับก็ตั้งโต๊ะแถลงคือป.ป.ช.เนี่ยหลักก็บอกว่าเขาเนี่ยเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เขาก็เลยไปตั้งกรรมการขึ้นมา
อืม
ไปตั้งกรรมการศึกษาดำเนินฟังดำเนินการฟังความเห็นเกี่ยวกับนโยบาย หนึ่งหมื่น บาทนี่แหละ
ครับ
นะครับซึ่งปรากฏว่าจากการศึกษาเนี่ยเขาพบสี่ประเด็นความเสี่ยง สี่ประเด็นหลักๆอ่าสี่ประเด็นความเสี่ยงหนึ่งก็คือประเด็นความเสี่ยงต่อการทุจริต
สี่ประเด็นความเสี่ยง ครับ
สองประเด็นความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจ
อืม
สามประเด็นความเสี่ยงด้านกฎหมาย
อืม
แล้วก็สุดท้ายประเด็นที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเรื่องบล็อกเชนเรื่องของนโยบายการหาเสียงที่ใช้กัน
ครับ
นะครับเสร็จแล้ว ตั้งกรรมการขึ้นมา ป.ป.ช.ก็ไปดำเนินการหาข้อมูลแล้วก็พิจารณา สรุปสุดท้ายเนี่ยเมื่อสองวันก่อนห้ากุมภาพันธ์ ป.ป.ช.ก็มีมติ เห็นควรมีข้อเสนอแนะให้กับรัฐบาล
ครับ
เพื่อป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับนโยบายมาแปดข้อ นะครับแปดข้อที่ว่านี้เนี่ยนะฮะข้อแรกก็คือรัฐบาลเนี่ยควรศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมว่าคนที่ได้ประโยชน์คือใคร
อืม
คนที่ได้ประโยชน์จะไม่ตกแก่พรรคการเมืองนักการเมืองหรือเอื้อประโยชน์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือเปล่าโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายใหญ่ ซึ่งข้อนี้เนี่ย ก็มีหลายคนตั้งคำถามก่อนหน้านี้
อืม
นะครับนี่ข้อหนึ่งที่ป.ป.ช.เขาติงมา สองคือ ให้กกตเนี่ยไปศึกษาต่อเรื่องการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยแล้วก็คำแถลงเกี่ยวกับนโยบายนี้ว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า ไม่เช่นนั้นมันจะเป็นบรรทัดฐานสำหรับพรรคการเมืองที่หาเสียงเอาไว้เมื่อได้รับการเลือกตั้งมาว่าไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามที่หาเสียงไว้หรือเปล่า สามคือ รัฐบาลต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าผลกระทบทางเศรษฐกิจในอนาคต
อืม
หลักธรรมาภิบาล นะครับ แล้วก็พิจารณาผลดีผลเสียกับการกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทซึ่งจะเป็นการสร้างหนี้ระยะยาว และต้องตั้งงบประมาณชำระหนี้เป็นระยะเวลา สี่ถึงห้า ปีกระทบการลงทุนภาครัฐ นี่สามนะฮะ สี่ รัฐบาลต้องพิจารณาความเสี่ยงด้านกฎหมายอย่างรอบด้าน เพื่อให้ดำเนินการเกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้วเขาก็ยกตัวอย่างป.ป.ช.บอกว่า กฎหมายที่รัฐบาลต้องไปดูก็อย่างเช่นเรื่องของพรบวินัยการเงินการคลังพรบเงินคงคลังพรบเงินตราคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ระเบียบอื่นๆอีกหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวข้อง
ครับ
นี่คือด้านกฎหมายห้า รัฐบาลต้องไปประเมินความเสี่ยงในการดำเนินโครงการแนวทางหรือหามาตรการในการบริหารความเสี่ยงป้องกันการทุจริต มีกระบวนการตรวจสอบก่อนระหว่างและก็หลัง
อื
หก จะเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้เนี่ย ควรพิจารณาด้วยความจำเป็นและความเหมาะสมด้วย นะ แล้วก็งบประมาณที่จะต้องใช้พัฒนาระบบนี้ของการจ่ายเงินเพียงครั้งเดียว เจ็ด จากข้อมูลทางเศรษฐกิจของหน่วยงานต่างๆเนี่ย มีความเห็นตรงกันว่า ในช่วงเวลาที่ศึกษาอัตราการเจริญเติบโตของไทยยังไม่ถึงขั้นวิกฤต นี่ข้อนี้สำคัญนะฮะ
อืม เออใช่
อ่า เขาบอกว่ายังไม่ถึงขั้นวิกฤตเพียงแต่ชะลอตัว
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ย การกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืนรัฐบาลควรพิจารณาให้ความสำคัญต่อโครงสร้างเศรษฐกิจ
อืม
แล้วก็แปด ถ้ารัฐบาลยืนยันว่าต้องช่วยเหลือประชาชนควรเลือกช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เท่านั้น โดยแจกจากแหล่งงบประมาณปกติ
อืม
ไม่ใช่เงินกู้ตามพรบเงินกู้และจ่ายในรูปแบบเงินบาทปกติในอัตราที่เหมาะสมผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งทำได้รวดเร็ว
ครับ
ลดความเสี่ยงขัดต่อกฎหมายและไม่สร้างหนี้ สองข้อหลังเนี่ยจากเจ็ดจากแปดข้อเนี่ยสองข้อหลังของเรานี่สำคัญสุดเลยนะ
ครับ
ชัดเจนที่สุดเลยบอกป.ป.ช.เนี่ยเสนอมาแปดข้อ
อืม
เจ็ดบอกเฮ้ย หลายๆหน่วยงานที่ศึกษาเขาบอกมันยังไม่วิกฤต
อืม
แปด ควรช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มเปราะบาง
ครับ
และควรใช้เงินงบประมาณไม่จำเป็นจะต้องเป็นการกู้
อืม
และใช้แอปเป๋าตังเพื่อจะได้ไม่ไปขัดกับกฎหมายข้อใดข้อหนึ่งต่อไปนี้ นี่นี่คือแปดข้อฮะ ที่ ป.ป.ช. แถลง แล้วก็ ชี้ไปยังรัฐบาล
อืม
ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่า เขาก็ถามต่อว่า แล้วถ้ารัฐบาลไม่ทำตามแปดข้อนี้จะผิดกฎหมายไหม
อืม
เออถ้ารัฐบาลไม่ทำตามแปดข้อนี้ผิดกฎหมายไหม คุณนิวัฒน์ชัยก็บอกเอาข้อจริงเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันรัฐบาลจะทำอย่างไร
ครับ
แต่ ป.ป.ช. ก็มีหน้าที่คือต้องป้องกัน
อืม
ต้องป้องกันไม่ใช่รอให้การทุจริตเกิดขึ้นแล้วดำเนินการเราต้องป้องกันแล้วที่เสนอไปเนี่ยแปดข้อไม่ได้มโนนะนี่ไม่ได้มโนนะนี่ เป็นความเห็นเชิงวิชาการไม่ได้คิดเองเออเอง
อืม ครับ
นี่คุณน็อก ป.ป.ช.
อืม
ยืนยันแบบนี้
ครับ
เออ
ก็เป็นความเห็นออกมาแล้วหลังจากที่ก่อนนี้รอกันมานานนะครับทั้งในภาคของรัฐบาลแล้วก็หลายๆคนที่จะรอฟังความเห็นว่า
ก็ ใช่ ชัดนะ
ป.ป.ช. จะจะมีความคิดเห็นอย่างไรซึ่ง
เออ
อย่างที่สรุปไปตอนต้นไม่ได้ห้าม
ไม่ได้ห้าม
จะทำก็ทำแต่มีข้อเสนอแนะมาว่าอะไรคือจุดเสี่ยง
อืม อืม
แต่ว่าประเด็นหลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือว่าอย่างที่คุณเอกยกมาสองประเด็นคือประเด็นที่หนึ่งเกี่ยวกับว่าเขาความคิดในมุมของ ป.ป.ช. เขาบอกเศรษฐกิจยังไม่วิกฤต
แค่ชะลอตัว
อันนี้อันนี้ชัดเจนว่าตรงข้ามกับรัฐบาล
อืม
รัฐบาลบอกวิกฤต
ใช่
ป.ป.ช. บอกยังไม่วิกฤต
ใช่
นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเรื่องที่มันพอมันไม่วิกฤตเนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกับเรื่องของ นโยบายในการดำเนินการทางการคลัง การใช้เงิน
อืม
การกู้เงินอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งมันจะเป็นผลเกี่ยวโยงกับกับตัวนโยบายนี้
เออ
มันมีประโยคนึงมีประโยคนึงที่ระหว่างการแถลงข่าว ป.ป.ช.พูดแล้วผมก็ จับใจความได้อย่างหนึ่งว่าโอ้
อืม
น่ากลัวนะเนี่ย
เออ
คือ ป.ป.ช. เขาบอกว่า ประชาชนมีเหตุผลเพียงพอที่จะใช้วิจารณญาณในการคิดได้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ระดับการทำงานในระดับประเทศแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าผมต้องทำอย่างนี้ก็ต้องทำอย่างนี้ ประชาชนถ้ามองว่าทำอย่างนี้มันสุ่มเสี่ยงเพราะผลสุดท้ายกลับมาคือภาคประชาชน ประชาชนอาจจะได้หมื่นหนึ่งนะ แต่อีกหน่อยอาจจะถูกจัดเก็บภาษีค่าน้ำค่าไฟถูกจัดเก็บโน่นนี่นั่นเพื่อไปชำระหนี้มันอาจจะมากกว่า
อืม
หนึ่งหมื่น บาทก็ได้ ถ้าอย่างนั้นประชาชนบอกว่าผมไม่เอาดีกว่าบางคนอาจจะบอกว่าผมเอาอันนั้นแล้วแต่ความต้องการแต่เป็นเรื่องนโยบายของรัฐที่จะไปดำเนินการต่อไป
อืม อืม
นี่สะกิดแรงๆบอกอ่ะคุณจะเอาก็ได้หมื่นวันนี้แต่ข้างหน้าคุณต้องจ่ายมากกว่านี้อีกนะ
อ่า
อันนี้โดยสรุป
เออ
ไม่แน่ใจว่านี่แนะนำหรือขู่
นั่นน่ะสิ
เออแต่ชัดเจนสิ่งที่ออกมาวันนี้มัน
<coughs>
opposite มันตรงข้ามกับ
สิ่งที่รัฐบาลพยายามสื่อสารมาตลอดนะครับ
กับรัฐบาล อ่านี่ด่านที่หนึ่ง
อ่าทีนี้ทีนี้ดูความเห็นนิดนิดหนึ่ง
โอเค
ความเห็นนายก
อ่า
นายกเนี่ยพอรู้ว่า ป.ป.ช.
ครับ
ชี้แปดข้อนี้ออกมานะครับซึ่ง
ครับ
opposite หมดเลยตรงกันข้ามรัฐบาลหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับนายกบอกว่าก็ก็ได้อ่านคร่าวๆแล้วนะ
อืม
ได้อ่านคร่าวๆแล้วล่ะเรื่องของที่ ป.ป.ช. เขาเสนอมาเนี่ยนะครับก็ยืนยันว่าเดี๋ยวต้องไปตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้
ครับ อืม
ต้องไปตอบคำถามเหล่านี้กับ ป.ป.ช. ให้ได้
ครับ
และต้องมีการระมัดระวังการใช้เงิน
อืม
นะครับข้อเสนอข้อสุดท้ายข้อที่แปดที่ ป.ป.ช. เสนอรัฐบาลคือให้ช่วยเฉพาะกลุ่ม
ครับ
นะฮะให้ช่วยเฉพาะกลุ่มเนี่ย นายกบอกเดี๋ยวต้องมาดูก่อน เรื่องหน้าเรื่องของหน้าที่คือป.ป.ช.
อืม
ออกมาบอกเป็นอย่างไรก็ไปฟังเหตุผลเขาเพราะหน้าที่
อืม
ป.ป.ช. คือตรวจสอบดูแล
ครับ
นะครับส่วนนโยบายเนี่ยมันเป็นเรื่องของรัฐบาล
อืม
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องคำนึงถึงแต่ก็น้อมรับข้อสังเกตที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับถ้า ป.ป.ช. ยังมีข้อสงสัยเราก็ต้องชี้แจงอธิบายให้ได้
อืม
เออ
ดอกที่หนึ่ง
นี่ อ่านี่ดอกแรก
ดอกที่หนึ่ง
อืม
นะครับที่ออกมาวันนี้ เป็นดอกแรงๆที่ส่งไปถึงรัฐบาล
ใช่ ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าเอากันจริงๆอ่ะอ่านแล้วก็น่าชาเหมือนกัน
ก็ต้องคิดเยอะก็ต้องคิดเยอะนะครับช้าช้าไม่ช้านี่ไม่รู้แต่คิดเยอะแน่ๆนะครับดอกที่สอง
เออ เออ เออ
วันนี้มาหลายดอก
อืม
ดอกที่สองเป็นดอกที่ ไม่น่าจะเมื่อวานเนี่ยแหละหรือไม่ก็เมื่อวานซืนนี่แหละเป็นสิ่งที่รัฐบาลเองก็เพิ่งออกมาแสดงความเห็น
อืม อ่า
นายกก็เพิ่งออกมาแสดงความเห็นบอกขอได้ไหม
อ่า
เรื่องดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย
อืม
ลดหน่อย
ใช่
เพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีพี่น้องประชาชนลำบากถ้าลดดอกเบี้ยนโยบายหน่อยเนี่ย
อ่า
น่าจะน่าจะช่วยประชาชนได้
อ่า
เรื่องของเรื่องก็คือว่าวันนี้เนี่ยมันจะมีการประชุมกนง.
อืม
เพื่อพิจารณาว่าจะคงอัตราดอกเบี้ย หรือจะลดหรือจะเพิ่มอะไรก็ตามแต่
อืม
ในการพิจารณา มันก็เลยมีการส่งเสียงมาก่อนหน้านี้ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะในดอกที่สอง
อืม
ก็ดูเหมือนจะตรงกันข้ามโดยสรุปก็คือว่าวันนี้ผลผลในการประชุมกนง.
อืม
นะฮะวาระสำคัญก็คือว่าในการพิจารณาอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
อืม
โดยสรุปก็คือว่าผลการประชุมเนี่ยนะฮะห้าต่อสองเสียง
อืม
พิจารณาให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีต่อไป
ครับ อ่า
ไม่ลด
ไม่ลด ไม่ลด คือสอง
ห้าต่อสองเสียงไม่ลด
ใช่
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยสองเสียงเนี่ย
ครับ
สองเสียงเนี่ยนะฮะเขาให้เหตุผลว่าเขาควรให้ลด
ครับ
ศูนย์จุดสองห้า
อืม
อ่าซึ่งไอ้ตัวเลขเนี้ยมันก็ตรงกับที่นายกพูดเมื่อวาน
ครับ
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนายกสื่อสาร
อืม
พร้อมกับคุณภูมิธรรม
ครับ
นายกพูดเมื่อวานบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบงก์ชาติกนง.ต้องลดแล้ว ต้องลดดอกเบี้ยจาก สองจุดห้า เหลือ สองจุดสองห้า
อืม
นะครับ เพราะว่ายังมีพื้นที่ให้ลดได้อีกนะแล้วก็จะมีวิกฤตอะไรก็ลงไปได้อีก
อืม อืม
ต้องเร่งทำ
อืม
นะเงินเฟ้อกับดอกเบี้ยเป็นเรื่องใหญ่
อืม
แต่อย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินเฟ้อที่ติดลบเนี่ยที่ไปอ้างว่าเงินเฟ้อติดลบ ดอกเบี้ยต้องเพิ่มเนี่ย
อืม
มันเกิดจากการที่รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือประชาชน
ครับ
นะครับ เช่นเดียวกันคุณภูมิธรรม คุณภูมิธรรมก็บอกว่ามาตรการของรัฐเนี่ยมันทำให้เกิดเงินเฟ้อ
อืม
ก็ต้องมาทบทวนว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร
ครับ
นะฮะในทางปฏิบัติเนี่ยรัฐบาลก็ใช้มาตรการทางการคลังทุกเรื่อง
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขณะนี้คือปัญหามาตรการทางการเงิน
อืม
ถ้ามันจะแก้ได้เนี่ยมันต้องคู่กัน
อืม
มาตรการทางการเงินมาตรการทางการคลังก็คือพูดง่ายๆคือแบงก์ชาติก็ต้องไปกับรัฐบาลอ่ะ
ครับ ครับ คอหอยกับลูกกระเดือกมันต้องไปด้วยกัน
มันต้องไปด้วยกัน
ถ้าจะแก้ปัญหาเนี่ย
ใช่คุณบุญธรรมบอกเลยต้องถามกลับไปยังคนดูแล
อ่า อ่า
มาตรการสิ
อ่า
ว่าจะเอาอย่างไงจะลดดอกเบี้ยได้หรือเปล่า
ครับ เออ
อ่าภาระ
สรุปคือ
ไม่ลด เมื่อวานนี้พูดส่งสัญญาณกระดิบดี
<laughs> โอเค โอเค
นายกคุณภูมิธรรมไปในทางเดียวกัน
ชัดไหม
ชัดมาก
ชัดไหม
ชัดมากว่าแบงค์ชาติไม่ฟัง
ชัดไหม
แบงค์ชาติไม่ฟัง แบงค์ชาติก็คงที่เลย
เออ ยืนกันอยู่คนละมุมเลย
สอง สองจุดห้า เท่าเดิม
เอ่อดูเหตุผลสักนิดกรรมการเขาประเมินว่าเพราะเศรษฐกิจที่ขยายตัวชะลอลงที่ผ่านมาส่วนใหญ่เกิดจากแรงส่งจากภาคต่างประเทศที่น้อยลงและผลกระทบจากปัจจัยเชิงโครงสร้างแต่การบริโภคยังขยายตัวดีต่อเนื่อง
อ่า
ขณะที่อัตราดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับที่สอดคล้องกับการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจและการเงินซึ่งเป็นรากฐานสำคัญ
อืม
ชัดไหมอ่า
คือมองคนละแบบนะ
และยังไงล่ะทีนี้ในเมื่อส่งเสียงกันคอแทบแตกเมื่อวานนี้
เออ เออ
ล่วงมาหนึ่งวันแบงก์ชาติไอ้กนง.บอกไม่ปรับ
นี่แล้วมัน
ไม่ปรับ
มันมันน่าสนใจตรงไหนรู้ไหม
ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยมีการประชุมกันเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ซึ่งแน่ๆเนี่ย ชื่อหนึ่งก็คือที่ต้องไปประชุมร่วมกับนายกคือคุณเศรษฐพุทธ
อ่าผู้ว่าแบงค์ชาติ
ผู้ว่าแบงก์ชาติ
ครับ
ปรากฏแกไม่เข้า
นั่นแน่
แกไม่เข้าแต่เช้า
เฮ้ยอาจจะติดภารกิจอะไรหรือเปล่าไม่รู้อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะทีนี้ดูกันบ้างว่าความเห็นยังไงพอออกมาแบบนี้ปุ๊บอ่ะคุณบอกให้ลดผมไม่ลด
ไม่รู้ว่าแกส่งตัวแทนผมก็ไม่รู้เป็นสัญญาณหรือเปล่า <laughs> เออ เออ
นายกบอกว่าวันนี้นายก โอ้น่าจะเครียดนะเพราะว่าวันนี้แต่ละดอกที่เข้ามานี่ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังนี่โอ้โหต้องกางตำราตั้งรับกันพอสมควร
ฮะ อืม ใช่
คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีคลังนะฮะบอกให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหลังจากมติกนง.ออกมาบอกว่า ก็ต้องน้อมรับครับ
อ่า
เป็นหน้าที่ของกนง.
ครับ
เราก็คือรัฐบาลไม่มีสิทธิ์หน้าที่ของตนก็คือเขาเขียนว่าฝ่ายรัฐบาลจะต้องทำอะไรบ้าง นะครับแต่เมื่อผลโหวตออกมาแบบนั้นรัฐบาลไปก้าวก่ายไม่ได้
อืม
ถ้าถามว่าเห็นด้วยไหมก็ชัดเจนไม่เห็นด้วย
อืม
แต่ไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายอยู่แล้วกนง.มีความเป็นอิสระในการดำเนินนโยบายทางการเงินนะครับแล้วก็ถามว่ามั่นใจหรือไม่ว่าจะฝ่าวิกฤตความต่างความเห็นต่างมาให้ได้
อืม อืม
คุณเศรษฐาบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญในสังคมไทยนะครับเรามาจากการเลือกตั้ง มีพี่น้องประชาชนสนับสนุนแต่ความเห็นต่างเป็นเรื่องที่สังคมยอมรับได้และความเห็นต่างของเราจำเป็นต้องบริหารความคาดหวังซึ่งกันและกันต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายและถามว่านี่มันเป็นการบีบให้ถอยหรือเปล่านายกบอกไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นครับ
อืม อ่า
เป็นหน้าที่ที่ต้องบริหารจัดการอยู่แล้ว
ครับ
ไม่เห็นด้วยแต่ก็ต้องยอมรับเพราะเราก้าวก่ายไม่ได้
อ่า
เอาละฮะวันนี้สองดอกเน้นๆสองดอกเน้นๆที่กระทุ้งมาถึงรัฐบาล
โดนสวน อืม
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีความเห็นจะมีความพยายามที่จะเดินหน้าขับเคลื่อน
ครับ
จะมีความพยายามที่จะตอบโต้อยู่ตลอดนะครับว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่สังคมไทยต้องการดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อให้มันกระตุ้น
อืม
นะ การใช้จ่ายให้มันเกิดขึ้นได้เพื่อให้เศรษฐกิจกลับมาดีครั้งหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ตรงกันข้าม
อืม ครับ อ่า
ทั้งเรื่องของนิยามคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจและเรื่องของ ความเป็นห่วงเรื่องของความเห็นที่มันไม่ตรงกันทีนี้ถามว่า
อืม
คุณเอ็กซ์พูดเมื่อสักครู่บอกว่าการเงินการคลังมันต้องไปด้วยกัน
ใช่
ใช่ไหมการเงินก็แบงก์ชาติกำกับการคลังก็รัฐบาลกำกับ
อ่า
เปรียบเสมือนลูกกระเดือกกับคอหอยแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม อืม
คอหอยมันไปทางลูกกระเดือกมันไปทาง
อ่า
ยังไงล่ะทีนี้
คนหนึ่งกลืนคนหนึ่งคาย
เออยังไงอ่ะคือพอมันทำงานไม่พร้อมกันแน่นอนครับมันส่งผลต่อระบบของเราแล้วมันจะเดินกันยังไงต่ออันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจคิดต่อได้ยังไงคิดต่อได้ว่าถ้ามองจากฉากทัศน์ตรงนี้ไปเนี่ยชัดเจนแล้วตอนนี้คนละมุมแล้วแดงกับน้ำเงิน
เออ อ่า อืม อืม
เหลือแค่สวมนวมแล้วตอนนี้ สวมนวมแล้วจะจะต่อยหรือเปล่าหรือจะลำอย่างเดียวอันนี้ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชวนท่านผู้ชมคิดต่อ
อ่า อ่า ครับ
และตั้งเป็นข้อสังเกต
อืม
ในเมื่อ ในเมื่อรัฐบาลมีหน้าที่ที่ต้อง
อืม
ผลักดันเศรษฐกิจตามนโยบายที่ตัวเองได้หาเสียงมาต้องทำตามสิ่งที่ตัวเองได้หาเสียงมาก็คือว่าเขาหาเสียงว่าเขาจะใช้
อ่าใช่ อืม
wallet ในการกระตุ้นถ้าทำไม่ได้มันก็มีมันก็มีผลที่ตามมาก็คือว่ามันจะไปกระทบ
ใช่
กับคะแนนเสียงในรอบหน้าเพราะคุณหาเสียงมาแต่คุณทำไม่ได้
อืม อืม
ใช่ไหมขณะที่แบงก์ชาติก็มีหน้าที่ในการกำกับ
อืม
ดูแลเรื่องของการเงินในประเทศไทยเขาก็ต้องทำตามกรอบของเขา
อืม ครับ
แต่ทั้งนี้พอมันมาสู่จุดนี้ว่ามันไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นได้บ้างก็น่าสนใจหนึ่งรัฐบาลจะเดินต่อไหม
อืม
จะฝ่าจะเป็นสีดาลุยไฟไหมเดินต่อเลยอ่ะไม่เป็นไรพิสูจน์กันไป
อ่า ครับ
เพื่อรักษาคะแนนเสียงของตัวเองหรือสองจะถอย
อืม
หรือสามเดินต่อ ซึ่งเดินต่อมันก็มีเสียงค้านแน่ๆแล้ววันนี้เราเห็นแล้วสองดอก
อืม
จะจัดการกับเสียงค้านอย่างไร
อ่า
กระเดือกจะกลืนคอหอยคอหอยจะกลืนกระเดือกหรือเปล่า
คือถ้าย้อนกลับไปอดีตมันก็มีเหตุการณ์แบบนั้นนะ
อ๋อครับใช่ใช่ใช่
เออใช่ไหมมันก็มีเหตุการณ์นะที่สั่งย้ายผู้ว่าแบงค์ชาติสั่งปลดกันก็มีเออ
ปลดก็มีแต่ ซึ่งตอนนั้นรัฐบาลก็คือไทยรักไทย
อืม
ยุคคุณทักษิณใช่ไหม
อืม
แต่ล่วงเวลาผ่านไปตอนนี้ด้วยกฎระเบียบด้วยอะไรต่างๆมันก็เขียนไว้รัดกุมพอสมควรในการที่จะเอาผู้ว่าแบงค์ชาติออกเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนเก่าเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ตั้งไว้เป็นประเด็นและข้อสังเกตแล้วกันว่า
อืม ครับ
ทิศทางเดินจากนี้หนึ่งรัฐบาลจะเอายังไงจะไปต่อหรือเปล่าและถ้าไปต่อคุณต้องแลกมาด้วยอะไรหรือเปล่าคุณต้อง
เออ
ใครที่สนองนโยบายไม่ได้คุณต้องเปลี่ยนตัวหรือเปล่าอ่ะพูดกันตรงๆอย่างนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับอนาคตของ
อืม ใช่ใช่
รัฐบาลเพื่อไทยและอนาคตของผู้ว่าแบงค์ชาติใครเสี่ยงกว่ากันไม่รู้ตอนนี้
ก็ <chuckles> งานยากงานยาก
เออ ครับ
เอองานยากสำหรับเพื่อไทยด้วย
ก็ยากทั้งคู่แหละครับผมว่าตอนนี้นะฮะแต่ว่าเพื่อไทยมี
เออ คือ
มีเขาเรียกอะไร มีคะแนนเสียงเป็นตัวประกัน
มีประชาชน
มีประชาชนไม่ใช่เป็นตัวประกันมีเป็นจุดเดิมพันเออมีคะแนนเสียงเป็นจุดเดิมพัน
อ่า ใช่ใช่
นะครับว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรมันจะมีผลต่อไปในภายภาคหน้าวัดใจวัดใจแต่ถ้าดูความเห็นที่ออกมาวันนี้
ใช่ใช่ อืม ครับ
โอ้โหแซ่บมากความเห็นจาก
ก็
ประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีคุณกิติรัตน์
อ่า
ณ ระนอง
ครับ
ทิ่มแรงๆเลย
อ่า
แกก็ไม่รู้หมายถึงใครแต่มันออกมาวันนี้
อ่า
หัวมือไม่พาย
อ่า
อย่าเอาหางลาน้ำใช่ไหมแต่ผมดูอีกที
ยาวหางละน้ำใช่ใช่ใช่คุณกิตติรัตน์
เออ เนี่ย แรงนะ
ไม่รู้หมายถึงอะไร
แรงนะ
หาง
หางไม่รู้หางอะไรเหมือนกัน
หางเสือเปล่าเรือไงเรือมีหางเสือ
ไม่รู้อะ
เรือไง
แต่แรงนะ
มือไม่เออแรงแรง
แรงนะแต่ถ้าย้อนกลับไปดูสิ่งที่คุณกิติรัตน์เคยพูดมาตลอด
อืม
ตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์และตั้งแต่สมัยรัฐบาลเพื่อไทยตอนห้าสี่ไม่แปลกใจ
อืม
ไม่แปลกใจ
ครับ
ระหว่างความเห็นของรัฐบาลและก็แบงก์ชาติ
เห็นภาพกันอยู่แต่ก่อน
อยากเข้าใจต้องฟังเพลงอะไรเดีย คู่กัดอะ
โอ้ ได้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 
ลิ้นกับฟัน
พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
เออ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ